ประหยัดเงิน ประหยัดเวลา ขับขี่รถเบนซ์สบายใจกว่า แค่มาหาช่างนัทชัดเจน
ครับ
อู benz VIP
ครับผม
การันตีมากที่สุดในรามอินทรากรุงเทพมหานคร จากคลิปที่แล้วเราก็จะเห็น e สองสี่ศูนย์ อวังกาศ สปา
อ่า
premium ไปแล้ว
ใช่
และลูกค้าก็มาจาก YouTube เช่นเดียวกันและคลิปนี้มาดูนะครับว่า
ครับ
e สองห้าศูนย์ cdi
อืม
ดีเซล อีกหนึ่งรุ่น
ครับ
คันนี้เชื่อมั่นอะไรถึงมาใช้บริการกับช่างนัท VIP ครับ
ครับ คันนี้นะครับลูกค้าก็มาจาก YouTube เหมือนกันนะครับ ก็ได้ดูวันนั้นเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ ดับเบิลยู สอง สอง เรื่องการดูแลรักษาบำรุงรักษาว่ามีจุดไหนที่ต้องดูแลรักษาบำรุงรักษาอย่างไรบ้าง พอลูกค้าเห็นลูกค้าก็ตัวเองก็มีเป็นรถตัวนี้เป็น ดับเบิลยู สอง สอง เครื่องดีเซล ซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ก็เออเห็นอยู่ใกล้ๆบ้าน ก็เลยว่าขับมาให้ดูหน่อยดีกว่า อยากจะให้มาอยากจะทำอยากจะบำรุงรักษาให้มันขับได้ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็สวยกว่าเดิม อ่า
คือลูกค้าก็ได้ติดตาม
ครับ
เราใน YouTube
ใช่ครับ
Benz VIP
ครับ
แล้วก็ได้เห็นความเชื่อมั่น เพราะว่าทำครบจบทุกอย่าง
ครับ ใช่
ทั้งดูแลรถ
อืม
ครบวงจรเลยตลอดจนการสปา
ครับ
premium
ครับ
และคันนี้ก็จะมาในสไตล์ที่ทำทั้งสปา แล้วก็ตรวจสอบความสมบูรณ์ของตัวรถ
ถูกต้อง
ทั้งช่วงล่างทั้งเครื่องยนต์ด้วย
ใช่ครับ
นะครับและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้รถเบนซ์
ใช่ครับ
E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง โฉมไฟแยกหรือว่าโฉมสี่ตาที่ผลิตในช่วงปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบสอง โดยเฉพาะดีเซลนะคันนี้จะเป็น
อืม ครับ
โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง
ใช่
มาดูกันครับว่าช่างนัทเนี่ยได้ตรวจสอบแล้วพบอะไรบ้าง และแต่ละรายการนั้นจะเป็นอย่างไร เอาเชิญเลยครับช่างนัท
ครับผมก็รายการแรกนะครับผม อ่า เอาจากรอบนอกก่อนละกัน ก็คือเข้ามาช่วงแรกเนี่ย <coughs> ก็แจ้งว่า เอ่อ เรา เราดูแล้วเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยมัน มัน รถมันหมอบลงนะครับ มัน มัน มันจมลง ก็เลยบอกลูกค้าว่าบางทีเนี่ยอาจจะต้องตรวจเช็คโช้คคู่หน้าด้วยนะครับ พอตรวจเช็คแล้ว เราก็พบได้ว่าโช้คมันหมดสภาพแล้วนะครับ มันย้วย มัน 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 เอ่อ มัน มันคุมระยะไม่ได้แล้ว คือเหมือนโช้คแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับโชคตาย อ่ะโอเคฮะ
โช้คตาย อ่า โช้คแตก โช้คย้วยแล้วครับผม แล้วก็มีเรื่องผ้าเบรกเพิ่มเติมนะครับ อันนี้พอเราตรวจเช็คให้ลูกค้าแล้วนะครับผม นี่ ผ้าเบรกก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็สังเกตง่ายๆนะครับ ความหนาเนี่ยแทบจะเท่ากับเหล็กแล้ว อ่า นี่ครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเสนอลูกค้านะครับผม ก็มีโช้ค
และจานเบรกจานเบรกใกล้หมดหรือยังช่างนัทเนี่ย
จานเบรกยังโอเคอยู่ ยังถือว่ายังได้อยู่นะครับ
ได้อยู่เนาะ ครับ
แต่ผ้าเบรกเนี่ยใกล้หมดแล้ว จานเบรกเนี่ย เดี๋ยวรอผ้าเบรกรอบหน้าเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็ได้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่ง
ครับผม
แต่อันนี้ปัญหาหลักๆเลยนะครับ ปัญหาใหญ่เลยนะครับ พอเราเปิดแผ่นใต้ท้องลงมานะครับ เจอรอยเยิ้มนะครับพอเราไล่ขึ้นไปเนี่ยอ่านี่เห็นไหมครับเห็นคราบน้ำมันไหมครับผม
โอ้
อ่า อันนี้พอเราดูแล้วเนี่ยตอนนี้เราสันนิษฐานเลยว่าฐานกรองน้ำมันเครื่องนะครับ รั่วซึม แน่นอน
ชัดมากฮะ
ครับคือไหลลงมาเลยนะครับ คือตอนแรกมองจากข้างบนนะมองไม่รู้เลยเพราะว่าด้วยฝาด้วยอะไรปิดแต่พอเรายกขึ้นเนี่ยเราดูเราดูช่วงล่างเนี่ย เราก็จะมาเห็นจุดนี้เพิ่มเติมด้วยเป็นน้ำมันเยิ้มแล้วก็ ตอนนี้เราก็ฟันธงเลยว่าเป็นฐานกรองน้ำมันเครื่องนะครับรั่วนะครับอันนี้ก็ควรที่จะต้องทำการ service เดี๋ยวจะเสนอลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับผม
ครับผม
ครับ
แล้วพวกลูกหมากมีอะไรบ้างไหมฮะ
ลูกหมากโอเคก็มีตัวอื่นมีตัวนี้นะครับเป็นลูกหมากกันโคลงนะครับ นี่มาทางนี้ก็ได้ครับจะได้เห็นชัดๆเนาะนี่ อ่าเป็นลูกหมากกันโคลงนะครับ ลูกหมากกันโคลงนะครับแล้วก็ปีกนกตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ที่เราจะเสนอลูกค้าให้ทำการเปลี่ยนนะครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ตัวเล็กตัวใหญ่นี่นะ
ครับ
ลูกหมากปลายแหลกลูกหมากลูกหมากคันชักคันส่งอันนี้โอเคยังแน่นดีนะครับอันนี้ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยน ก็มีหนึ่ง สอง สามแล้วก็ โช้คนะครับที่เราจะเสนอลูกค้าแล้วก็เรื่องผ้าเบรกแล้วก็มีเรื่อง ฐานกรองน้ำมันเครื่องเพิ่มเติมที่อาการที่น่าเป็นห่วงอยู่
ครับเดี๋ยวมาให้ความรู้นิดนึงอะไรแท้จะเป็นแบบนี้ช่างนัทช่วยแนะนำหน่อย
ครับ นี่
อ่ะท่านผู้ชมจะได้รู้ว่ามันแท้ยังไง
อ่า ถ้าอะไหล่แท้นะครับผม
เพราะแท้ติดรถเลยเนี่ย
จะมีปั๊มอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีเป็น part number พร้อมเลยนะครับผมสองหนึ่งสองสามศูนย์อ่าแล้วก็จะมีปั๊มเป็นโลโก้เบนซ์ อันนี้คืออะไหล่แท้
ครับ
ครับ
เผื่อท่านผู้ชมได้เปลี่ยนจะได้รู้ว่าแท้ที่ตัวเองเปลี่ยนเป็นยังไงเนาะอ่ะทีนี้ด้านแท้ท้ายมีอะไรไหม
ครับผม
ช่วงล่างด้านท้าย
ท้ายคันนี้โอเคไม่มีอะไร
อ่ะไปดูหน่อยนิดหนึ่งฮะ
พวกลูกหมากอะไรแน่นนะครับ เอ่อพวกยางหุ้มเพลาอะไรก็ไม่มีขาดนะครับ พวกเอ่อปีกนกล่างบนก็โอเค ยังสวยอยู่ยังไม่ต้องเปลี่ยน
ถือว่าผ่านนะ
ใช่ มีแต่ข้างหน้าที่จะต้องทำ
จริงๆก็ถือว่าดูดูแลดีนะ
กัน กันโคลงก็ยังดีอยู่ข้างหลังนะครับผมโช้คน่าจะเคยเปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ
เออ
ก็ไม่มีอะไรข้างหลัง มีแต่ข้างหน้านะครับ
ครับในเคสนี้ได้เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายไหม
อ่าเปลี่ยนครับ เปลี่ยน
ครับตัวนี้ประมาณ
ของเหลว
หนึ่งจุดห้า ลิตรใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ครับระยะมัน แปดหมื่น โลหรือว่าแสนโลครับตัวนี้
ถ้าแนะนำก็ประมาณหกหมื่นแปดหมื่น
โอเคครับผม
ระยะประมาณนี้
อันนี้อันนี้ก็ได้แล้วนะ
ได้แล้ว
ครับผม
ได้แล้ว ครับผม
อ้าวน้ำมันเกียร์นิดนึงมีไหม
น้ำมันเกียร์คันนี้ก็เปลี่ยนด้วยครับ ก็เดี๋ยวจะดูว่า ลูกค้าอยากจะเปลี่ยน กรองเกียร์ด้วยไหมก็ต้องรื้ออ่างลงมา ก็เปลี่ยนยาง ยางอ่างไปพร้อมเลยเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะแข็ง แต่ถ้าว่าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนน้ำมันอย่างเดียวก็ได้ ก็เดี๋ยวลองเสนอลูกค้าดูครับผม
ครับ คือตอนนี้เนี่ยดูง่ายเพราะว่าช่างนัทเนี่ยเปิด เปิดถาดรองออกใช่ไหมท่านผู้ชมให้ดูนิดนึง
ใช่นี่เป็นฐาน
คือปกติมันจะไม่เห็นแบบนี้นะรถเบนซ์เนี่ย
มันจะมี ถาดถาดใหญ่อีกถาดหนึ่ง
นี่เนี่ยตากล้องนิดนึง ครับนี่นี่นี่ช่างนัท
อ่าอ่าถาดใหญ่อยู่ข้างหลัง
เนี่ย
นะครับ
ปกติมันจะมีถาดบังอยู่ท่านผู้ชมเราจะไม่เห็นการเยิ้มของมันเห็นไหม
อันนี้เดี๋ยวผมวางไว้ให้แบบจะได้เห็น
นี่นี่ท่านผู้ชมคือที่เราเปิดเมื่อกี้เนี่ยที่เห็นมันการรั่วซึมเพราะว่ามันเปิดออกไง แต่เบื้องต้นมันจะเป็นแบบนี้ มันจะไม่เห็น
อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปวางไว้ให้ว่ามันอยู่ประมาณนี้ เอ๊ะก็ประมาณนี้ครับเอ๊ะมันจะอยู่ประมาณอย่างนี้ อ่า
ซึ่งปัญหามันจะไม่เห็นจุดรั่วซึมไง
ใช่
มันจะยากเนี่ยแต่เราเปิดดูเราจะเห็นฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณขับรถของคุณอยู่ต้องตรวจเช็คแบบนี้เท่านั้นถึงจะรู้ใช่ไหม
ใช่ครับต้องยกขึ้นครับมันจะง่ายที่สุดครับ
อ่าท่านผู้ชมจะรู้ ครับ อ่ะทีนี้ในส่วนของพวกงานสีภายในมีไหมคันนี้
คันนี้มีเรื่องปุ่มนะครับเรื่องงานปุ่มแล้วก็ฟอกภายในสปาภายในปกติแล้วก็มีเรื่องยิงเลเซอร์ปุ่มใหม่
อ่ะโอเคงั้นกดลงนิดหนึ่งครับกดกด
ได้ครับได้ครับ
กดห้อยลงนิดหนึ่งเรามาดูกันว่า ภายในจะเป็นยังไง นะครับซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นดีเซลเทอร์โบที่ผมบอกเป็นเป็นรุ่นยอดนิยมเพราะว่า มันประหยัดน้ำมันเนี่ย ช่างนัทเขาบอกว่าขับในเมืองเนี่ยสิบสี่ สิบห้ากิโลเมตรสบายๆ ซึ่งผมก็เคยขับทางไกลเนี่ยมันก็มากกว่าสิบเจ็ดกิโลเมตร อันนี้ถือว่าประหยัดมากๆท่านผู้ชมเกือบๆกับอีโคคาร์เลยนะแต่นี่คือรถเบนซ์นะ ท่านผู้ชมเหลือเชื่อไหมล่ะ นี่แหละครับคือจุดขายของเขาที่หลายคนนั้นชอบดีเซลแล้วตอนนี้เนี่ยรถดีเซลก็มีน้อยในตลาด ซึ่งถ้าคนไหนอยากจะหามาใช้เนี่ยถ้าเจอรถสวยๆนะอย่าลังเลครับ จองได้เลยฮะเพราะว่ารถมันมีน้อย แล้วก็ถ้าเอามาใช้เนี่ยดูแลดีๆเนี่ยใช้งานได้สิบปีสบายๆในช่างนัทนะสำหรับดีเซล
ใช่ครับถูกต้องครับ
แต่ต้องเก็บงานให้ถูกต้องนะ
อ่าต้องรู้จุดที่ต้องดูแลนิดนึง
อ่า ใช่เดี๋ยวเราจะพามาดูครับว่าหน้าตาของดีเซลเป็นยังไง นี่ฮะ อ่ะมาดูกันนิดหนึ่งนี่ฮะหน้าตาของเขา โอ เอ็ม หกห้าหนึ่งเนี่ย สองจุดสอง ลิตร สองร้อยสี่ แรงม้า ห้าร้อยนิวตันเมตร หน้าตาเป็นแบบนี้
ครับ
แห่งความทนทานอยู่ในนี้ เครื่องยนต์ได้รับรางวัลระดับโลก เขาบอกว่าเป็นดีเซลที่ดีที่สุดระดับโลก แล้วก็เป็นดีเซลที่ดีที่สุดของเบนซ์ด้วย
ใช่
ในยุคนั้นนะ
ครับผม
เพราะว่ามันมันมีการพัฒนาเป็นยูโรห้า เมื่อก่อนมันอยู่ในหน้าธนูก็ว่าดีแล้วใช่ไหมฝาดำใหญ่
อ่าหกสี่หก
ใช่ตัวนั้นเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้า สี่ร้อยนิวตันเมตร ก็สุดยอดแล้วท่านผู้ชมประหยัดกว่า ยี่สิบ แต่พอมันอยู่ในตัวนี้เนี่ย มันใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่า แล้วก็มันเงียบ
ครับ
ควันดำก็น้อย
ใช่
ประหยัดน้ำมันมากกว่า
แรงด้วย
เออ นี่ท่านผู้ชมคือนี่คือข้อดีของมัน คนไหนที่เคยปรามาสดีเซลนะว่าควันดำแล้วก็เสียงดังเนี่ย ลองมาอยู่ในคันนี้ฮะ
ใช่
คุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของมันนะ
ครับ
อ่ะ นี่คือข้อดีเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งที่ต้องทำให้ลูกค้ามีอะไรบ้างใช่ไหม
ก็เดี๋ยวมีเรื่องปุ่มก็เดี๋ยวอ่าอ่าข้างหน้าก่อนนะครับก็
อ่ะ
ก็ตรวจ
ไฟเราถอดไปล้างให้แล้ว
ถอด
กับกันชนอ่า
ถอดถอดไปล้างทำสปาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมี
ครับ
สปาห้องเครื่องนะครับไอ้พวกคราบฝุ่นคราบอะไรนี้ลูกค้าก็รถใช้งานเนาะ ก็เดี๋ยวล้างให้สะอาดหมดเลยพร้อมตรวจเช็คนะครับพวก สายพานอะไรต่างๆทั้งหมดนะครับพวก
หัวฉีดใช่ไหมไอ้ตัวนี้ต้องต้องเช็คหัวฉีดอีกทีหนึ่งไหม
อุปกรณ์ควบต่างๆคันนี้ได้คุยกับลูกลูกค้าแล้วลูกค้า service มาแล้ว
อ๋อครับผม
อ่าก็ตัดจบไปตรงนั้นลูกค้าก็ไม่ต้องทำลูกค้าเพิ่งทำมา
ครับ อ่ะโอเคงั้นเราไปดูภายในฮะ
อ่าครับผม คันนี้ก็มีที่เห็นชัดเลยนะครับแต่ต้อง ก่อนที่จะ ทำการเอาปุ่มไปเลเซอร์เนี่ย ต้องทำการฟอกก่อนตอนนี้ยังไม่ฟอกแต่ที่เห็นได้ชัดเลยก็มีเรื่องปุ่มอันนี้ครับ เห็นไหมมันลอก คือลอกทุกคันนะฮะ เดี๋ยวต้องทำการฟอกทำการสปาก่อนว่ามันจะมีเพิ่มเติมอีกไหมอ่าเราต้องไปเอาถอดเล็บถอดปุ่มไปทำให้ลูกค้า
โอ้โหครับตัวตัวนี้ยอดเยี่ยมมาก
ครับ
rare item ได้หลังคาแก้วด้วยฮะ
ใช่ดีเซลหลังคาแก้วด้วยคันนี้
เออครบเลยฮะ
ครับผม
อ่ะเราไปดูด้านท้ายนิดนึง
ครับ
จะได้เห็นว่าเนี่ย CDI เป็นยังไงเนี่ยตากล้องจับไปที่ CDI CDI ก็คือ Common Rail Direct Injection ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเนาะ
ครับ
เนี่ยไฟท้ายเป็นแบบนี้
อืม
โฉมสีตาไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี ที่เป็นเม็ดเม็ด สวยๆงามๆแบบนี้ฮะ
อ่า ส่วนด้านท้ายนะเราก็จะดู ความเรียบร้อยเกี่ยวกับพวกยางพวกอะไรถ้ายังโอเคก็ทำการสปาไปปกตินะครับ แล้วก็รถทุกคันนะครับ
ครับช่างนัท
ทุกจุดต้องสะอาดถ้าเข้ากับทางเราแล้วเนี่ยถ้าให้ผมดูแลแล้วเนี่ยทุกจุดต้องสะอาดนะครับผมเอายันหลุมล้อไหล่ถอดล้อไหล่ออกมาทั้งหมดนะแต่คันนี้ กำลังตรวจเช็คอยู่เดี๋ยวกำลังจะทำการเอาขึ้นไปทำการสปาแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะ
กลิ่นที่เหม็นเข้าไปในห้องโดยสารส่วนใหญ่มาจากห้องท้าย
ใช่
ซึ่งช่างนัทจะสปา premium ให้
ครับ
ถอดทุกชิ้นออกมาล้าง
ครับ
ใช่ไหมมันก็จะกลิ่นก็จะหายไปเนาะอ่ะวันนี้ก็ถือว่า
ถูกต้อง ใช่พวกเนี่ยพวกอุปกรณ์เนี่ย
ครับ
เอามาล้างมาขัดล้ออะไรออกให้หมดเลย ฟอก ซอกมุมทำความสะอาดให้หมดเลยครับ อ่า เดี๋ยวคันนี้ก็เดี๋ยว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 จะได้คิวขึ้นแล้วอ่าตอนนี้เรา
พวกพวกล้อแม็กนี้ต้องต้องทำสีไหมช่างนัท
แม็กคันนี้ทำสีด้วยนะครับลูกค้าให้ทำสีล้อแม็กให้ใหม่ด้วยเออ ทางนู้นก็ได้ครับสว่างดี คันนี้ลูกค้าให้ทำการทำสีล้อแม็ก ให้ใหม่ด้วย ใช่ครับ ก็คือลูกค้าอยากให้รถออกมาสภาพใกล้เคียง รถใหม่มากที่สุดอยากให้ใหม่เหมือนตอนที่ ออกมาขับแรกๆอ่า
ครับรับรองว่าสวยสวยเหมือนใหม่แน่นอนเพราะคันนี้มือเดียวแล้วก็สภาพเบื้องต้นเนี่ยก็งดงามแล้วนะที่ผมดูเออเพราะสี
ใช่ใช่ ด้วยพื้นฐานพื้นฐานรถมาดีอยู่แล้ว
สีกิ๊บอยู่เลยเนี่ย
ใช่ครับ
อ่ะโอเคงั้นเราไปสรุปกันท่านผู้ชม
ครับ
นี่แหละคือ การที่ เราอยากจะขับรถเบนซ์ให้มันเหมือนใหม่โดยใช้งบประมาณที่มันไม่มากนัก แล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญดูแลให้จบทุกอย่างในที่เดียว
ครับ
เพราะว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมไปไปที่อื่นเนี่ย ที่อื่นอาจจะมีสปาอาจจะมี car detailing แต่มันไม่จบช่างนัท
ครับ อืม
มันไม่เหมือนกับช่างนัทเพราะว่าช่างนัทที่ทำทุกอย่าง คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำทุกอย่างเราก็วิ่งให้
<laughs> ครับ ใช่ดูแลให้
แต่ถ้าสมมติว่าสมมติว่าคุณไป car detailing เนี่ย
อืม
พวกเครื่องยนต์พวกอะไรเขาไม่ได้ทำนะ
อ่าเขาไม่ได้ยุ่งอยู่แล้วไม่ใช่งานของเขาครับ
จริงไหมล่ะช่วงล่างเขาก็ไม่ได้ทำเห็นไหมล่ะร้านช่วงล่างก็ทำช่วงล่าง
ใช่
ร้านทำล้อก็ร้านทำล้อร้านฟิล์มก็ฟิล์มแล้วมันปุ่มก็ปุ่มเบาะก็เบาะ
ใช่ ใช่
มันคนละที่กันหัวฉีดก็อีกที่หนึ่ง ไฟก็อีกที่หนึ่ง
อ่า
กระสีก็อีกที่หนึ่งมันคนละที่กันนะที่เราพูดไม่ต่ำกว่าห้าที่แล้วลองคิดดูเลยถ้าคุณทำเองอ่ะ
อืม
เสียเวลามากน่าเบื่อหน่ายมากแล้วต้องเข้าคิว
อ่า
ราคาก็สูง
อืม
เพราะว่าไม่ได้ทำในนามของแบบจำนวนมากใช่ไหมไม่มี contract พิเศษ
อ่าใช่
ฉะนั้นเนี่ยคุณจะเสียทั้งเงินเหนื่อยโอ้โหครับนั่นคือปัญหา
เสียเวลา
ใช่แล้วสุดท้ายถ้าวันนี้ถ้าคุณอยากสบายใจแบบนี้ทุกอย่างครบจบที่เดียวเนี่ยอย่างที่เราคุยกับฉะนั้นเมื่อก่อนว่าถ้าคุณไม่อยากมาไปเอารถที่บ้านก็ได้นะ
อืม อ่าก็มาคุยกันได้ถ้าไม่สะดวกจริงๆนะ
คือคือใน คือคือในในเขตรามอินทราเนี่ยคันนายาวแถวนี้เนี่ย
ครับ
ช่างนัทวิ่งไปเอาที่บ้านก็ได้ท่านผู้ชมคือสักยี่สิบกิโลเมตรมันไม่ไกลจากที่นี่ไงเพราะเราอยู่ซอยเก้าสิบสามใช่ไหม
อ่า
ก็คือบริการแบบถึงบ้านเลย
ครับครับ
ไม่ต้องมาก็ได้เห็นไหมมันง่ายเพราะว่าครบจบทุกอย่างที่นี่หรือวันรับรถถ้าไม่อยากมาสไลด์ไปส่งหน้าบ้านก็ได้อีก
อ่า ยินดีเลย
ใช่ไหมนี่คือความง่ายที่ที่ช่างนัทนี่บริการแบบ
ได้หมด
วี พี วี พี คือแบบคุณสบายอ่ะคือสะดวกสบายอ่ะไม่ไม่เหมือนยุคก่อน แล้วทุกอย่างหลังจากที่คุณใช้งานมีปัญหาก็โทรมาช่างนัทก็จัดการให้
ใช่ก็ดูแลตลอด
เพราะว่าเพราะว่าดูแล ทุกอย่าง
ครับ
เพียงแต่ว่าไม่ใช่ศูนย์เบนซ์เท่านั้นเอง ใช่ไหมฮะ เพียงแต่ว่าคือเป็น
ใช่
benz VIP ฮะคือเราดูแลแบบยอดเยี่ยมและแน่นอนครับถ้าหากว่าคุณขับรถของคุณอยู่รถคุณเก่า
อืม
รถคุณมีปัญหาเครื่องเสียเกียร์พังชุดรวมอยากจะสปา premium อยากจะให้มันสวยงามหรือมีคนดูแล
ครับ
อย่างยอดเยี่ยม
ครับ
หรืออยากจะฝากรถขาย
อืม
อ่าใช่ไหมหลายคนเนี่ยฝากรถขายก็ได้นะ
อ่า ยินดี
เพราะว่าถ้าหากว่าขายแบบสภาพแบบนี้เนี่ยราคาอาจจะต่ำนะ
ใช่
ทีนี้ถ้าทำสปาขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันจะสวยขึ้นราคาจะดีขึ้นนะแต่ในนี้
ถูกต้องแน่นอนครับแน่นอน
จริงไหมฮะ ผมว่าก่อนทำสปากับหลังทำสปานะสำหรับรถเบนซ์รุ่นนี้นะขึ้นเป็นแสน
ครับ แน่นอนครับ
ท่านผู้ชม ลองดูนะหลังจากทำจบเราจะพูดให้ดู
ครับ
ซึ่งตอนนี้ราคาตลาดเนี่ยประมาณห้าแสน
ครับ
ยังไม่สปาเนี่ยอ่ะประมาณนี้เนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าทำสปาเสร็จมาดูแล้วเราจะแนะนำว่าราคามันเท่าไหร่
อ่า
นี่คือประโยชน์ที่คุณจะได้คุณใช้เงินหลักหมื่นเนี่ยจะได้ประโยชน์หลักแสนเลยนะ
ต้อง
นี่คือเรื่องของเงินส่วนเรื่องเวลาเนี่ยผมว่า อย่างน้อยเนี่ยสามเดือนเนี่ยคุณประหยัดเวลาอยู่แล้วถ้าคุณทำเอง
แน่นอน
ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยแล้วก็ความสบายใจพอทำรถจบทุกอย่างโดยผู้เชี่ยวชาญเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็ไปขับยาวๆเลยเลย
อ่า
ซึ่งนี่แหละครับคือประโยชน์ที่ช่างนัทช่วยคุณและวันนี้ผมก็อยากให้ช่างนัทฝากถึงท่านผู้ชมท่านอื่นที่ติดตามในเราใน YouTube ถ้าหากว่าดูมาแล้วสมมุติว่าอยากจะปรึกษาหรือว่าอยากจะทำสปาจะต้องทำอะไรเชิญเลยฮะ
ครับผมก็ยินดีนะครับผมถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับมี รถคู่ใจของท่านนะครับอยากจะบำรุงรักษาให้มันสวยงามนะครับแล้วก็อยากจะให้มันขับได้ดีเหมือนตอนที่ท่านออกมาแรกๆนะครับผมก็โทรมาคุยมาปรึกษากันได้ ผมก็ถ้าถ้าตอนแรกก็ส่งรูปมาให้ดูกันก่อนได้คร่าวๆก็ได้อะไรอย่างงี้คุยกันได้นะครับผมก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์แปดหนึ่งนะครับแปดห้าหกหนึ่งห้าหนึ่งห้านะครับศูนย์แปดหนึ่ง แปดห้าหก หนึ่งห้าหนึ่งห้าครับ
อ้าวเวลาทำการแล้วก็สถานที่ฮะ
เวลาทำการนะครับก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับผมสถานที่อยู่ที่รามอินทราเก้าสิบสามครับผมเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรซ้ายมือครับ
ถ้ามาจากทางลาดปลาเค้าเนี่ยก็ก่อนก่อนถึงแฟชั่นไอแลนด์
ใช่ทำก่อนถึงแฟชั่นไอแลนด์ครับ
ประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย เมตรเนาะ
ประมาณนั้น
ครับนี่ก็คือง่ายๆท่านผู้ชมหรือ
ใกล้แฟชั่นเลย ครับ
ก็ปรึกษาโทรหาช่างนัทดีกว่า
อ่าโทรปรึกษาถามทางได้ได้ได้ครับยินดีครับยินดี
ครับเดี๋ยวจะได้บอกเส้นทางจะได้ไงจะได้ส่งไลน์ให้เนาะ ครับและนี่แหละครับคือ วันนี้ถ้าท่านผู้ชมอยากจะมีความสุขกับรถเบนซ์ถ้าหากว่ายังมีปัญหาเรื่องของการซ่อมหรือว่าการสวิตอื่นๆก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้หรือสอบถามโดยตรงมาที่ช่างนัทได้
ได้ ครับ
และเราก็จะช่วยทำให้คุณนั้นมีความสุขกับการใช้รถเบนซ์และอย่าลืมครับวันนี้ถ้าหากว่าอยากจะมีรถเบนซ์ในฝันคันที่สวยสามารถที่จะติดต่อโดยตรงที่ช่างนัทได้เลย
ครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรถเบนซ์ปรึกษาช่างนัทชัดเจนอู่ benz VIP ศูนย์แปดหนึ่ง แปดห้าหก หนึ่งห้าหนึ่งห้า ช่างนัทชัดเจนอู่ benz VIP การันตีมากที่สุดในย่าน รามอินทรา